พัสดุของอ้วนวันนี้ค่ะ แต่ว่ามีกล่องหนึ่งน่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวเราไปแกะกันนะคะ กล่องนี้ กล่องของขวัญเมื่อกี้นะคะ เป็นของขวัญที่อ้วนอยากแกะมากที่สุดเลยก็คือเป็นกล่องของขวัญจากบริษัท SuperShe Corporation ค่ะ ให้มาในฐานะที่เป็นตัวแทน แล้วก็บริษัทครบรอบ 9 ปีนะคะ น้องเอสประธานบริษัท SuperShe ก็เลยให้ตัวนี้มาเป็นของขวัญกับตัวแทน ที่ขยันโพสต์ขายในโลกโซเชียลนะคะ เดี๋ยวอ้วนจะมาแกะดูว่าของขวัญที่อ้วนเลือกเป็นอะไร นี่ แทน เป็นคลอเรลล่านะคะ ก็คือจริงๆบริษัทมีของขวัญให้เลือก 3 อย่างก็คือเป็นโคคอน เป็นตัวคลอเรลล่า แล้วก็เป็นกันแดดตัวแล้วก็กันแดดหน้านะคะ แต่อ้วนเลือกเป็นตัวคลอเรลล่า เหตุผลที่อ้วนเลือกคลอเรลล่าเพราะว่าจริงๆอ้วนก็กินแล้วก็ใช้ทั้งกินคลอเรลล่าใช้โคคอน แล้วก็ใช้กันแดดอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว คือจริงๆก็ love ทั้ง 3 ตัวเลยล่ะค่ะ แต่ว่าเหตุผลที่อ้วนเลือก 2 ตัวนี้ เพราะว่าอ้วนส่วนตัวเป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็รักในสุขภาพมากนะคะ ก็คืออยากจะหาอะไรดีๆให้กับสุขภาพของเราอยู่แล้ว ด้วยความที่เราเป็นคนรักสุขภาพอยู่แล้ว ก็เลยเลือกตัวคลอเรลล่าเป็นตัวแรกที่อยากได้ที่เลือกนะคะ เพราะว่ายังไงอะ คือถ้าร่างกายเราดี ร่างกายเราสะอาดอะ มันส่งผลจากภายในออกมาสู่ภายนอกอยู่แล้ว อีกอย่างนึงก็ทานมาเป็นประจำปีนี้เข้าปีที่ 6 แล้วเดือนกันยายนนี้อ้วนก็จะทานครบ 6 ปีแล้วนะคะ แล้วก็จากที่จุดประสงค์หลักคือแค่เริ่มแค่ล้างสารพิษ แต่ทานไปทานมามีคนทักว่าหน้าเด็กลงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยติดใจทานมาเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้อ้วนอายุ 40 ปีแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ฝากขอบคุณคุณเอสประธานบริษัท SuperShe แล้วก็บริษัทด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ